บ่มีสากใหญ่ๆยาวๆเด้อบ่
หามาแม่ติ
แม่น้องเชอบ่มักเลยสิสั่น
ใส่น้ำปลา คันสั่งมาแบบนี้เนี่ยอยากเฮ็ดยากเลยค่ะ ตามใจเฮาแค่นี้ ตามใจเฮาแค่นี้ รับรองว่าแซ่บอันนี้นะ
กันแท้คือหยังนี่กับปลาแดกบักหุ่งนี่ กระเด็น
กราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่าคือเดิมเนาะ บ่ว่าอยู่ทางในและต่างประเทศ ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเปลวคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย ให้มานี่กะสิไปขึ้นบุญให้พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเพิ่นก่อน เพิ่นจัดอย่างเรียบร้อยแล้วบ่ <laughs> ถ่ายก่อนอยู่บ่ เฮ้ย นาเกี่ยวจัดเรียบร้อยเลยนะ โอ้ ไงบ่ ว่าอะไรก็ได้ถ้วยเบิ่งเล็บข่อยแน่ ออกไว้ในนี้นะ <laughs> กุ้งไก่ก็อะไรเนาะ โอ้ย คนบ่ทันได้เด็ดดอกคนน่ะ โอ้ย มาแน่พี่น้อง มากินข้าวต้ม โอ้ มาก็หลายแท้เนาะ โอ้ เด้ มีแต่กุ้งไก่ หัวเดียนขายสลายอยู่ คนขายบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย ไอ้บงกุ้งบงไก่ โอ้โห ทางนี้ก็เป็นแผนกอันนี้เนาะ สบายดีเด้อ ทางนี้เด้อ ปอกกระเทียมบ่ กระเทียมไปตำบักหุ่งแม่นเนาะ มีได้กิน
ก็บ่มี มีแต่หุ่งแน่น่ะ
เออ บักหุ่งแกงหน่อไม้เนาะ เครื่องนี้
แม่นแล้ว หาบ่ทันเลย
เออ
เนาะ แม่นแล้ว หน่อไม้รวมอยู่
เออ
หน่อไม้มันถึงเวลากินแล้วมันหาบ่ทัน
หาบ่ทันเนาะ
หุ่งโลดสบายกว่า ความหุ่งมันหากินกันบ่ได้
สวัสดีเด้อ ทางนี้เด้อ โห มา มา ให้บ่ ให้เฮาบ่
ให้เด็กน้อย
มา เก็บไว้ให้เฮา
โตอยากจะกิน
อ่ะ เล็กน้อย อ่ะ วาง วาง มันเย็นก็ได้ โอ้ หงในงานเลยเนาะ คนเย็นนะแม่ เอาไปทางนี้กัน เอ้ย น้อย แม่ เพิ่นมัดไว้แบบนี้เลย
มัดไว้ใส่น้ำถั่ว
ใส่น้ำถั่วบ่แต่ไหน
น้ำถั่วจื้อไว้เด้อ
จื้อไว้เด้อ
สบายดี จื้อหมอเด้อ
ให้ดอกหมอไหลเนาะ
เออสี่หม้อได้น่ะ
อันนี้ห่อทันได้เบิดบ่เนี่ย
ห่อน้ำก็มี สี่บาทนั่นน่ะ
เออ
เออ
เอาไว้ไว้ท่าน
เอาน้ำใส่แล้วบ่ใส่น้ำใส่แล้วบ่ บ่ข้างๆนั่นก็เปิด
ข้างก็ได้ยาย
ถ้ามัดที่เขาก็เฉอะขึ้นง่ายเนาะ
จับอันเดียวเลยเนาะ
แม่น
เดียวขึ้นเลยหิวขึ้นเลย
จะมาบ่เบิดจะมาจัก บ่เบิดได้มันถึงมือเขาบ่ได้เพราะว่าเขาแจกแจกบ่ได้ค่ะ
แข่งกับข้าวขาว
ขาวได้จะโมย่องนะแข่งข้าวขาว
กระตอนอยู่
ยามนี้มัน
ปวดโบ
ได้ไผกะ
เอ็ดโมเยอะอัน
โอ้ท่วงเด้
หมอกระตอนอยู่
ต้มก็ต้มนะ ใส่ตัวนั้นบ่เอ้ย
เอามาก่อน เอาย่อมาก่อน
ไหน
เอาย่อตัวนี้ก่อนห่อน
เอาได้ได้อยู่อ่ะ
นี่มันบ่ได้นั่นเด้มันบ่ได้หมดเด้
อันนี้ กำลังจะสุกแล้ว
ยังบ่ได้ หน่อยอยู่นะ โอ้ก็จะไม่เปิดแล้วจมนี่ขึ้นกันได้ปะ จมขึ้นเตากันนะ
สบายเราเสมอเลยบ่หิวน้ำใช่เนาะจับเลยแล้วใช่ได้สิเปิดบ่
เปิดไปเปิดเลย
อ๋อ ไหลอยู่ในพุ่น
ว่าแต่นี่ก็สิเต็มหมดเลย
อ่ะโดนน้ำเลย
เต็มหม้ออันนี้ก็ได้ หาอันนั่นก่อน
ไอเตาบ่พ่อบัดนี้เนาะ
เอาพ่อ
เอาไว้ใส่ก่อน เอาตัวนั้นมันทั่วพ่อตัวนะ
น้ำเกลืออยู่พื้น
ตัวสองอันบ่
บ่ได้สองอันได้ตัวนี้อีกครึ่งนึง หม้อนี่สองหม้อแล้วนี่สองหม้อ หม้อตัวนี้ก็มันอันนั้นดิ
พอดีแล้วเกิดใช้น้ำมันบิ่งเป็นดิ่งเขาตุ่ม
มันแบบว่าเขา ไม่ได้จัดมันได้เนาะมันได้หน่อยเนาะ
ว่าไปเห็ดเป็นพวงว่ะ
ถ้าเขาจัดมันจะได้หลายกว่านี้
พื้นก็มักไงพื้นเนาะ
ชิมแล้วก็ต้มเลยเด้อ
ต้มเลยมาเลย โอ้ลมได้หน่อย ลมแห้งดอกบ่เลย แขกแข่งยังกระโตนอยู่เจ้า
ชีวิตเดือดสาม
คนชีวิตเดินสาวเขาแห้งนะ
โอ้ยยังมุนหลายเติบอยู่
โนสั้นกะเอาไว้อยู่เลยดินะ
เจ้าด้วยชาติยี่ห้อยังมาใส่วะ
วัสลีนอย่างเดียว
ขึ้นกับซีรีส์อบแล้ว
ฮะ
ใส่อย่างขึ้นเอา
ใจก็คืออะไรวะ กลางเว้นในคิรินบ่คิริน
เม็ดมันขี้บุญเด้
โอ้ ควันได้หน่อย ใช่แม่น้องเชอยังบ่ได้ลงมาบ่
ยังอยู่ เพิ่นยังเตรียมเครื่องเตรียมของอยู่
ทางอันนี้เนาะ ไปพุ่นบ่นั่นกะ สปอนเซอร์ก็ได้ ขึ้นเหนือบ่
แม่น เพิ่นขึ้นเหนือมื้อนี้
ไปเบิดเลยเนาะ
เลย
อ่ะ พักได้ไหมเนาะ ทางแม่น้องครีม
ต้มนี่
ใส่มือหาย ถั่วบ่
บ่ ถั่วทันได้สุกข่อยบอกอยู่
เออ ถั่วหาจะลงกินนี่
หากเอาลงกินนี่ คันว่าอยากกินได้ถั่วนะอีกสักหน่อย
อีกสักหน่อย เติมไปแล้ว
2-3 ชั่วโมงพอแล้ว
ของกินอะไร ข้าวต้มกันพี่น้องเอ้ย มากินข้าวต้มอีดีรอน่ะ โอ้ ทางนี้ก็มาซอยเอ้ยมี่ อันนี้ ทางนี้ก็เป็นบักหุ่งค่ะเนาะ โอ้ ได้ขายดีดีนี่
ขายดีคุณนะ
งานนี้บักหุ่งขายดี
ขายหุ่งได้ตอนเวียนไปตำหุ่งได้
แต่ละมุมแต่ละกลุ่มให้พี่น้องแบ่งแผนกกัน เออ ข้าวต้มกันเด้อ ฮะ แผนกสำคัญ โอ้ บ่มีแผนกนี่นั่น งานบ่ผ่านแน่นอน งานบ่เดินแน่เนาะ ขาดแผนกนี่ไปเลย มื้ออื่นนี้หลายคนเนาะ ในสั่งนี่ เอ้า มาแล้วบาดเลย ใส่มาวาดลูกมาวาด
เอ้ย แล่นวาดรูปบ่ล่ะ
เออ
โทรแล้วเขาออกมาแล้วบ่ เขา
วาดปากอะไรบ่
วาดด้วยนี่เห็นไหม อ๋อ ได้ลูกสาวด้วยนี่ เลือกของแม่ได้ มีสีบ่นี่ เออ จะพันน่ะ
มันแบบเท่แต่บ่งามหรอก
สิบบ่ดูฮะ
ไปพี่น้องเลย มาเด็ดผักก่อน ใช่เนาะ ใส่กระโปรงมาแต่ก็นั่งยากยาก เดี๋ยวสอบผักนำหมู่ก่อนพ่อพี่น้องเลย ถ้าบ่มีมือกล้องแล้วขอสต็อปกันเด้อพี่น้องเอ้ย เกือบแล้วแล้วเนาะ ใกล้สิแล้วเลย จับกล้องแล้วบัดนี้ หลายคนเฮ็ดหลายคนซอยกันไว้พี่น้องเอ้ย รวมแรงรวมใจงานสามัคคีค่ะ
คนเดียวไว้
<laughs> นางดีเด้อเต้ย กูปีนเอาไว้ <laughs> เฮ็ดคือบ่ได้ยินได้
เสียงชุลมุนจนแจ้วอยู่ดอก
เออ สินางกระดังนั่นนะปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอุ่นใจน้ำโตกระโตกดังแล้วนะ
กระโตกเสียงดังเลยเด้
ลงมือตำบักฮงแล้วเนาะ
หามเข้ม
โอ้ ใครได้กินข้าวมาแล้ว
ต้มให้มันคักๆนะข้าวต้มนะ
หม้อน้ำลังมันจะเอาชุบ
ต้มมันคักๆโลดจนมันนั่นผุด
มาแล้ว สาวน้อยไป ผักบัวก็งามงามเลยพี่น้องเอ้ย ตัวงามตัวบ่งามเนาะตัวงามก็งามงาม เนาะ
มันก็มีมือสุกมือบ่แน่ตัวสุกตัวบ่สุกอะไรแต่หมอน้อยยังบ่สุก
บ่สุกทำข้าวต้มบ่สุกเด็กห้องหาเพิ่นอีกได้นี่ <laughs> เออมาอีกแล้วนี่ ไอตอนเฮ็ดบุญ ไอของป้านั่นกะข้าวบ่สุกเลยข้าวบ่สุกตรงกลาง ห้องหาเราอีก <laughs> สุกบัด เออ
ของกลางมีปัญหากันได้
เออ ข้าวสุกข้าวทางกลางบ่สุก ให้หูคนเด่นนะโม ให้เราปากว่าอยู่ทางเราในนี่ จัก พักพักนัดบอก โอ้ เป็นห้องพักโอ้ตัวใหญ่แท้นี่ งามแท้นี่บ่เขาก็เรียกแท้เออ ป้าดู เขาก็เรียกแท้นี่ดูแลอย่างดีเลย เนาะ มันประกาศมีวะค่ะ บ่แม่นบ่ เออเปิดมาคั่นสมพักบ่ คั่นไหม
กาตีมียังเขาขั้นสุ่ม
แม่น
ง่ายครับ ตำกันกับหนาไปเลย
กลัวได้เหรอ หนาจะเลยกลัว
ไม่พักได้กลัวดิ
เออ ตอน หาเกิดบัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นตามมองหงก่อนให้พี่น้อง
ใหญ่เนาะว่างว่ามันอัดเขา
หมอใหญ่อันนั้นได้จ้ะ
หาหมอมันใหญ่จะบอกกูว่าตาม
มาเบิ่งเพิ่นตามมองหงก่อนตามมองหงแล้ว จัดอยู่จัดอยู่
เออฉันแหละเอวอ่อนๆแน่
ไปบอกว่าเฮ็ดที่ว่าเฮ็ดแนว
เฮ็ดจังแล้ว
สบายดีพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เวียกงานท่านได้เฮ็ดแต่ว่าลองท้องก่อน
โอ้เอาดีแล้ว
มันจะได้มีแฮง
ก่อนเอาตัวนี้ก่อนได้บ่เนาะให้สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก่อนละ
ปากคอยว่าเจ็บซ้ำหน่อยเนาะกินปลาแดกมัน
เป็นยังคือเป็นได้
อนุโลมมือนึงฮะ
เป็นไง
อ๋อปากเปื่อยเด้
โอ้
แบบว่าเฮานอนบ่พอหรือกินน้ำหน่อยหยังสินะ
หนังกระติ้วใส่น้ำเลย
หนังกระติ้วบ่โอ้เฮ้ยนัวแน่
ปลาแดกคนซื้อเอาได้บ่
ปีละเทื่อเราค่อยเป็นนี่นะ
อืม
บ่นั่นดอก มันขาดยังไงนี่
ท่านใส่ยังไง
แล้วขาเป็นลูกมือเจ้าไปซื้อ
ถามคนชิมเหรอ
ขาซิม ได้ประเทศยังแล้วหรือเปล่า
ใส่มะกอกมันก็สุดน้ำมะกอกเนี่ยตับมะฮง
เฮ้ยเราก็ได้มาท่านี้ มะกอก หอมห้อย พอดีไม่ถุงนึงหาจากจันไปหาว่านนี่
เออ
เราไปให้เราบ่เห็นคนอยู่เพื่อน พอเสี่ยงไปเหนือบ่มื้อนี้
ไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วของข่อยกะพออยู่ชนผู้บ่าวมากินเห็นบ่
เห็นอยู่สั่นเนาะ
บ่สิแหละพี่น้องเอ้ย สิแหละบ่เห็นอยู่หน้าเฮือนได้ไปใช่แหละไปวัดไปฉันมาก็ขึ้นรถมานำกันวันนี้นั่นกายเฮือนบุญมาเดี๋ยวไปใช้นี่แบบพาไปขายว่ะแล้วกระโดดลงเลย ย่านวะ
ผัวท่านนครเชฟบนจังติ
ยังหมดสิ
เมียผัวซ่อนเหรอบ่เมียผัวซ่อนรถใด
ถ่ายมาเลย
เอ้ยต้องเคลียร์ได้บ่เคลียร์ได้เฮ้ย
เอาไปบอกอยู่เคลียร์คืออัน แม่ก็ปีว่านี่ว่าเราเคลียร์กันยังกับบ่เสียงหน้าเสียไปนะวะ เฮ็ดยัง
เอาแล้วว่าล่ะ เอาเพิ่นว่าตาม FC สิดอกเอามาเฮ็ดคลิปซื้อ
เออมาเป็นคอนเทนต์ได้ดิ
เออเป็นคอนเทนต์เอาจังว่าอะไรวิวยังบ่ขึ้นอยู่
เนาะ บ่แม่นแบบว่าคอนเทนต์ต่างอีดีจักบ่
บ่
เห็นว่า
ว่าเพิ่นน้องปูนานั่นแหละ
โอ้
แต่ว่าเฮาคือสิสอบถามเรื่องแม่หั้นนะอ่ะตอนนี้แหละปัญหาคือแม่
ปูนา
บ่ได้เกี่ยว
นั่นบ่
บ่ได้เกี่ยวกับน้องปูนาบ่ได้เกี่ยวกับน้องปูนาดอกหลักๆกันนะ คือสิถามว่าเจ้ามีผู้สาวมาใช้ก็ไม่ลูกไม่เต้าอะไรประมาณนี้นะตามหลัก
แต่ว่าน้องปูนาในห้องแล้วพ่อบ่ห้องบ่เสียงพ่อสิบ่
ก็สิแม่นนะว่าบ่ฮู้กันทางว่าเสียงว่าอยู่ในช่องว่าเสียงบ่ได้ห้องแต่ว่าช่องอื่นห้อง
เอ
นะ
อ
ตามหลักมันเฮาก็ไล่ตัวนี้แหละไล่ตัวผู้หญิงนี่แหละ
คันมีลูกมันก็ต้องมีแม่มันติ
เออนั่นแหละ
ไปไข่ไว้เสียได้บ่
พากันเฮ็ดอะไรสิดอกเดี๋ยววันนี้ FC บางคนก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจก็
คนก็ยังไง
บางคนก็บ่เข้าใจ
มาลูกเมียบ่เข้าใจติ
เออ
เว้าหยอกพี่น้อยเนาะส่วนลายก็จะเว้าหยอกลูกของผัวนี่แหละเพราะว่าม่วน
มันบ่มีแล้วแต่เพิ่นนะเฮาเฮ็ดเองให้เพิ่นได้ให้เพิ่นเว้า
นี่คือกันแม่เชื่อเคยเว้าหยอกคือกันแบบเว้าจันแบบไปข้างนอกยังเว้าหยอกสาวยังชาวปูชาวปลาเพิ่นอยู่พุ่นน่ะ บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเพิ่นก็ว่าเฮาน่ะโอ้ยเมียใจแคบแบบนี้ไงเฮ็ด
มีคือกัน
ถ่ายคลิปถ่ายหยังบ่ได้ดอกคนว่าสินะ มันบ่แม่นพี่น้อง
บ่แม่นแต่เมีย
นะ
บอกให้ลูกบอกลูกความใจกว้างความเพิ่นว่า
แหละคันบางทีคันเฮาบ่อธิบายเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะบางที
แม่น
เฮาต้องอธิบายนะ
บางครั้งก็ขี้คร้านอธิบาย
ไปแล้วแล้วเนาะ
ค่ะแล้วก็แล้วไปเสร็จอ่ะพอ ฮู้กันอยู่ ถาม
มีสีสันเนาะ
แม่น เอาง่ายๆ มาต้อนรับปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
<laughs> เปลี่ยนสีสันในช่อง
เออ บ่มีหยังแน่ติ
เออ อ้าว มันสิพอบ่เฒ่าน่ะ
เอาใส่แล้วก็เฮ็ดสามครกเลย
บ่น่ะ
โอ้
เอาเฮ็ดสามครก เออ สามครก บ่ เพิ่นเว้ากินนี่ว่าลงนี่เด้อนะ ข่อยเข้าใจว่าเอาใส่เด้อ แม่นบ่
เฮ็ดสามครกเอาดิ
โอเค โอเค จ้ะ เอาให้ได้แต่เจ้า
ตอนแรกเขาว่าจะสิยวกคาครกเพิ่นได้เนี่ย
เออ ข่อยก็นึก
ว่า ยวกคาครกมันก็มันลั่นแล้วได้บ่
เออ
แต่ก็มาชุบๆๆๆ สิติ
เบิ่งเอาเด้อ สูตรเพิ่นเด้อ เพิ่นบอกแล้ว
ไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ฮะ
ของกูบ่เฒ่า แม่เบล เอาเมือไว้
เอาไปว่า จริงเหรอ อ้าว นี่แล้วงานเพิ่นนี่แหละ มาแลงมาถามดูก่อนเนาะ เตอเปิดนะบ่ เตอปลูกนะบ่
เออ
ไปปะ บ่ลองเฮ็ดลงบ่
เฮ็ดอยู่ยังสิยากได้อยู่
แซ่บจ้ะ
ขอยืนให้กำลังใจได้
ถาซาว ถาซาวอะ ซาวเจ้า
มือเป็นล่างซ้ำบัด
โอ้ย
ใส่ถุงยาง
มือเป็นล่างซ้ำ แต่เจ้า
เออ กินได้เนาะ หิวน้ำ
ว่าเพิ่นให้ก็ซื้อมาคืนเพิ่นซะ
ถ้าไปหิวน้ำจะถาม
มาต้มเพิ่น
ฮ้อนปานนี้เนาะ กินน้ำกินน้ำเนาะ มาสิมาหินจะได้เห็นน้ำนี่เอาสิ
สว่าเนาะ น้ำเพิ่นจะหาแจกแถวนั้นได้ แถวแม่ครัวเพิ่นบ่ค่อยแจกกันเลย แม่ครัวยังหากินเอง
หลายคนอยู่เด้
แม่ครัวหากินเองนะ แม่ครัวอะไร หลายคนอยู่ไสเนาะ โอ้
อยากเลย เฮ้ย บ่แม่นว่าบ่อยากได้ มาที่นี่อยากได้อยู่
หาบ่เห็นเนาะ ป้าหมุนให้กันได้ปะ
พอกันเนาะ เอ้ย เอาบ่เผ็ดปานใดบ่นี่คือ
เอามาบ่เผ็ดปานใด
เผ็ดนะ ผักเทียมได้ ผักเทียมหลายครับ รอบหน้าบ่ต้องใส่หลายแล้ว ผักเทียม สากบ่ใหญ่คือเฮือนนั่นว่านั่นเนาะ
เอาอยู่หาสากใหญ่อยู่ ทางสากใหญ่ สากใหญ่
ต้องสากใหญ่ยาวๆ เด้อ
มีบ่สากใหญ่เฮือนเด้ บ่มีเฒ่าเอ้ย บ่ได้คืองานเฮือนพ่อกันเด้
เนาะ ได้จังหวะน่ะ
บ่คือได้ อันนั้นมีแต่ผู้สาวนั่นบ่เนาะ
ญาติกันสากกันติ
มีแต่ญาติกันสากแถวนั้น
นี่พี่น้องมันบ่ได้สมกับพกเลย จักแล้ว เออ หวดเข้าเพิ่นชั่วชุกแล้ววะ
หวดใหญ่บ่ เออ จะไหนก็ได้เด้
เออ สามครกบ่นี่ ช่วงสี่ห้าครกมันได้
สามครกบ่ สี่ เอาสามครกบ่ เอาอย่ามันเค็มเนาะ
แม่ประเทศ
เค็มไปบ่
สากบ่ได้ดังใจแม่
เนาะ บ่ได้ดังใจ
โอ้ยเนาะ
ตำบ่อยากเด็ด
เอาสาก
เอาเผ็ดๆ เพิ่นว่า
เออ
บ่มีสากใหญ่ๆ ยาวๆ เด้อบ่
หามาแม่ติ
แม่นเชื่อบ่มักเลยสิสั่น
แม่น้องเชอบ่ให้ใส่บักพริกหลายเด้อ
โดย จัดไป
เพิ่นมาแบบบักหุ่งมันเข้ากินบ่ได้
เอาจนแสบไปพุ้นนะ
คนเฒ่าได้ลูกหล่ะ
โดย จัดให้ เอาครกหน้าบ่ต้องใส่พริกหลายเลยค่ะ สมมุติ ย่านคนเฒ่าเพิ่น
เบิดทอนเดียวสากนั่น
เบิดทอนเดียว เบิดทอนสัตว์นี่
อดไป
สากเนาะ
อีกแค่ 2 วันไม่เป็นไรวะ วันนี้กับพรุ่งนี้
วันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยได้ ผัวไปเชโปนเป็นอาทิตย์
ผัวไปเชโปนแล้วไปมาจับสากนะ
เออ นี่ก็ผัวไปเชโปนแล้วไปจับสาก
สากมันสากน้อยเนี่ย
สั้นเลย เอาไปเลยเนาะ เห็นว่าเลย แค่คอยบ่อยากตำนะ ว่าเรื่องตำเรื่องสากเรื่องครกหรือว่าไปทางอื่น
จะตีความหมายใช่ไหมเดียว
เอาแบบโดนหยาบๆนะ พอเนาะ เอาหยาบๆเนาะ
เอาบ่แหลกไปเลยนะ มันจะบ่เผ็ด
ตักปลาแดกใส่ปะ อื้อหือ หมากนาวคือบ่เอาหมากนาวตัวนั้น หมากนาวอันเป็นแป้นเนาะ
เออ เออ หมากนาว
นี่มันมาจากไทยนะเบิ่ง
บ่ เออ หมากนาวมาจากไทย หมากนาวบ่
เออ เขาบ่นั่นน่ะมา
หมากนาวไทยใส่มันยังแซ่บแล้วบัดนี้
หมากนาวมาแต่กรุงเทพฯ
เพราะจากน้ำลาย
ข้ามน้ำข้ามโขงว่ะ
ไหลไปเรื่อยๆ
เฮ้ย จันๆ นี่ก็น้ำลาย
นั่นน่ะ
เจ้าว่า ยาวไปเลย น้ำหมากนาวได้ เจ้า
เจ้า
ฮอดใจเจ้าเลย
หมากนาวเจ้าก็ว่าสากถึงสากสาก
เอาสากมันสั้นเนาะ
มะกอกความนอกมันจะได้ยังน้ำมะกอก
แต่ว่าตำบักหุ่งบ่ตั้งเว้าให้พี่น้อง ตำบักหุ่งใส่มะกอกแซ่บเลย
มันฮักกันกันแท้ สลี
สลีก็ได้ขายเลยเนาะ
ใส่ด้วยเนาะ มะนาวในเหมือนเนาะ
ใส่แล้วในมันได้ไม่แซ่บ
อมดิ
เดี๋ยวอม
ไม่อม คาคอแห้งเดี๋ยวเนาะ พาไปหาหมอหาหมออีกแก สุดก่อน มันจะเปื้อนนั่นเนาะ
ใส่ได้ปะเนี่ย
ยัง
ก็ลองมือก่อน
เอา พ่อก็ซอย เฮาก็ซอยไว้ใส่ครกอีกแม่น อีกครกหนึ่งแม่นบ่ ปลาแดกไป สองมื้อเบิดได้นี่เนาะ
โอ้ กันว่าแมลงเกือบเบิดได้เลย
เนาะ กับอีกอย่างกับมื้อบุญก็เป็นแมลงอีกเนาะ
แมลงก็เบิดได้
จะซื้อมาอีก
ใส่กระปู
มื้อบุญยังเปลืองอีก มื้อบุญ
เออ มื้อบุญให้เปลืองว่ากลางคืนได้เนาะ แม่น กลางคืนเนาะ
เพิ่นมีตู้บ่เฮ้ย เพิ่นเอาตู้มาบ่
ได้เหรอ ย่านบ่เอาซ้ำๆ คือสมอย บ่ต้องสิเอาดอก
ย่านว่า อย่าว่ามักม่วนมักหยัง
เพราะว่าหมูจะใส่จักจอกอยู่ สี่จอก
<laughs>
ได้ หลาย
ຕົວຕົວແທ້
ໃສ່ແຊບພີ່ນ້ອງ.
ນ້ຳລາຍແຕກໄດ້ກິນມັນນີ້.
ເຮົາກິນໄດ້ຮອບໜຶ່ງ.
ບໍ່
ແຕ່ເຊົ້ານີ້.
ເອົ້າ ຍັງບໍ່ໄດ້ຈັກຮອບເລີຍໄດ້ນີ້ນະ.
ກິນແລ້ວ.
ເຈົ້າກິນໄດ້ແລ້ວບໍ່ນີ້ນະ?
ບໍ່.
ໄດ້ກິນມັນເລີຍຊິກໍຢູ່ໄດ້ເນາະ ເຈົ້າກໍເນາະ.
ໂອ້ຍ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ເຫິງເລີຍ ກໍທຳມະດາຢູ່. ປວດເນາະ ຜັກຫຍ້າກໍມາເລີຍເນາະ ມາແຕ່ທຽບບໍ່ໄດ້ຜັກຫຍ້າກໍໄດ້.
ມາຊີມເບິ່ງດູປາເຕີ.
ມາ ມາ ມາ.
ໃສ່ແຊບ.
ນ້ຳລາຍ ນ້ຳລາຍແຕກແລ້ວໄໝ?
ຢາກຈາງໄງສະໝຸນ.
ເອົາໄປ.
ວ່າຈະໃສ່ໄດ້ບໍ່ນ້ຳປາ? ຂ້ອຍຄືບໍ່ເຫັນຈະໃສ່.
ເພິ່ນວ່າຫ້າມເຄັມເດ້ ເພິ່ນວ່າ ເຮົາບໍ່ໃສ່.
ຄັນຫ້າມເຄັມໄດ້ຢາຊັ້ນ ເຮົາກໍບໍ່ໃສ່ຫຼາຍ ເຮົາ
ໃສ່ ໃສ່ນຳຫຼັງກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ເຄັມ.
ຫ້າມເຄັມເກືອ ຫ້າມເຄັມປາແດກພຸ້ນນະ ເອົາບໍ່ໃສ່ປາແດກເຈົ້າ.
ເອົາເລີຍເຮີ້ຍ.
ເຮົາຊິໃສ່ຫຍັງ?
ບໍ່ໃສ່ຫຍັງແລ້ວ.
ເອົາ ເພິ່ນວ່າບໍ່ໃຫ້ຫ້າມເຄັມເກືອ ຫ້າມເຄັມປາແດກ.
ໂອ້ຍເນາະ ຊິໄປຂາດໄດ້ບໍ່?
ໂອ້
ບໍ່ໃຫ້ເຄັມເລີຍຄ່ະ ບໍ່ໃຫ້ເຄັມ.
ໂດຍ ບໍ່ຕ້ອງຊິເຄັມປານໃດດອກ ເພາະວ່າ
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ເກືອ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່ນ້ຳປາດ້ວຍ.
ໃສ່ນ້ຳປາ.
ຄັນສັ່ງມາແບບນີ້ຢາກເຮັດຍາກເດ້.
ຕາມໃຈເຮົາແຄ່ນີ້.
ໃສ່ ຕາມໃຈເຮົາແຄ່ນີ້.
ເອີ ປາ ເອົາຜັກມາ
ສາມຄົກ
ສາມຄົກ.
ເຮັດຫຍັງເຮີ້ຍ? ໄປກິນບໍ່? ໃສ່ບໍ່?
ແມ່ບິວໃຫ້ໂຕເມືອ ແມ່ດິວເມືອນະ ແມ່ບິວໃຫ້ໂຕເມືອ.
ບໍ່ເດ້ ບໍ່ເປັນໄດ້ໂຕນີ້ ຜັກທຽມ.
ເອີ ໃສ່ນີ້ແຊບເລີຍຄ່ະເວີຍ. ແມ່ນ
ໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນກິນກັບ
ເອົາ ເພິ່ນກິນໃຊ່ ເອົາມາໃສ່
ຊອຍໃສ່ຊິຄັກແທ້.
ບໍ່ ກັນບໍ່ມັກ.
ເ
ຮົາມັກຢູ່ເຫັນວ່າຕິ ເຫັນໂລດ ເພາະເຮົາເປັນຄົນເຮັດເດ້. ຄັນວ່າຜູ້ໜຶ່ງຜູ້ມັກຄົນເຮັດນັ້ນ ແມ່ນໃຫ້ເພິ່ນເຮັດໂລດ
ເນາະ.
ບໍ່ ເພິ່ນສ່ວນຫຼາຍເຫັນເພິ່ນກິນກັບ ບໍ່ຊິວ່າ ເອົາໄວ້ນີ້ ໃສ່ໄວ້ກິນກັບ.
ທີ່ວ່າ
ເຈົ້າຊິມັກໃສ່ຕຳແຫ້ງ
ຄັກແທ້ເນາະ.
ຢ່າດອກ ເວລາວ່າຍົກໆໃສ່ເອງນະ.
ໄປກິນຕຳ
ວ່າຢ່າວ່າກິນກັບນີ້ ເອົາຊື່ໄດ້ແລ້ວນະ.
ເອີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວລໍເບິ່ງຕອນໃນເພິ່ນເຊົ້າ
ເນາະ
ຄຸກໆ ເຖິງເວລາຄຸກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ຳຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຮັບຮອງວ່າແຊບອັນນີ້ນະ.
ຕັງແຄະຄືຫຍັງນີ້ກັບປາແດກບັກຫຸ່ງນີ້ ກະເດັນ
ຫອມເນາະ. ແຊບ ແຊບ ມັນຜ່ານຫຼືບໍ່ຜ່ານ ຄັນຜ່ານ ຮອບໜ້າ ງານໜ້າຈັດໄປອີກ
ເອີ ເນາະ.
ເອີ ເຮົາຊ້ອມໄວ້ໄດ້ ຊ້ອມໄວ້ງານປູເຮົານີ້ເດ້ ເວົ້າ
ຊ້ອມໄວ້ເດ້
ຊ້ອມໄວ້ວ່າມັນ
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວບໍ່?
ເດ້ ໃກ້ຊິມື້ 11 ນີ້ເດ້.
ເອີ 11 ຕົງກັບມື້ຜູກແຂນໄດ້ແຫຼະເນາະ.
ແມ່ນ.
แล้ว แล้วนี่แล้วก็ติ เนี่ยนะ ที่ได้บุญนี่ก็โตขึ้นเลยเนาะ ดอกเนาะ บุญเนาะ
อยู่ได้สองสามมื้อเนาะ สองมื้อ
แต่นี่เพิ่นสิที่ได้คิดแล้ว
ว้า
คือสิบ่เผ็ดปานใดดอก
บ่ ขึ้นมาก็สีจางๆ
แม่น เบิ่งสีสันๆ
เออ สีสันมันสีจาง
แต่รสชาติสิได้ตามที่เพิ่นบอกบ่
คันเฮ็ดหลายจังซี่นะมันก็
มันหลายวะเนาะ ว่าเพิ่นสิกะถืก
เพิ่นได้
แซ่บอยู่นะ
พาไปอีกเพิ่นนะ เพิ่นว่าจะได้นัว
แล้วก็เอาจานมาใหญ่ๆๆๆ ด้วย
เป็นนัวบ่ได้
อยู่ในพุ่น อยู่ในพุ่น แต่เราไป
พอได้มั่งหมุนชิมมานะ
เข้ากันก็มันเข้า เดี๋ยวไปแกะ เอาซิม
โอ้ น้อย
แขนเสือได้หมุนเด้อ
ขายบาทเดียวเลย ได้หลายพันเติบเลยนี่
ซิม ซิมหลายคนจะได้คือกัน
หลายคนหลายเลยเหรอเอ้ย
บ่ มันไปทางเดียวกันได้ปะ
ป้าด มันพูดมันเบาเลย
เป็นไร
มันสิบานบ่เผ็ดเนาะ นัว
โอ้ ไล่บ่ ไล่ตามที่เพิ่นบอกบ่
ได้ที่แล้วพอดี
โอ้ ถือว่าเก่งเติบได้เถอะเนาะ
บ่เผ็ดเลย
บ่เผ็ดไปว่าถึกใจเพิ่นนะ
เออ
แบบปากเลยนี่นะ ปากเลย
มันอื่นตามอีกเด้อ
แซ่บเว้ย
มันหลายแล้วเนาะ
ยกโป้ให้แล้ว ยกโป้
แบบที่แบบอื่นนำบ่แบบที่นะ มันหลายว่ะ
คือสิบ่ได้เปลี่ยนคนตำแล้วเห็นเนาะ
อาจารย์มายับยับ กูจะเป็นคนไปยาย
อ้าย พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สรุปแล้วกะแซ่บตามที่เพิ่นสั่งให้พี่น้องเอ้ย บ่เผ็ดแต่นัว หวานบ่ นัวหวานเนาะ
กระโตกบ่ไป
คือกินได้ไหม เดี๋ยวขอลากันเด้อ
ส้มพอบ่ ส้มพอบ่ ส้ม
ติดตามรับชมช่องน้องเปียมาตลอด ขอบคุณค่ะ สบายดี